ห้าข้อดีนะคะของการเลือกประกันภัยที่มีราคาสูงก็หนึ่งบริษัทจะมีความมั่นคงทางธุรกิจนำมาสู่ความสบายใจของเราว่า บริษัทมีเงินเหลือมากเพียงพอแน่นอนสำหรับการที่จะชดใช้สินไหมในอนาคตสำหรับเรา และข้อที่สองก็คือ การที่เลือกซื้อประกันภัยสูงเนี่ยมันจะได้รับความคุ้มครองสูงตามมาด้วย สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาก็คือความคุ้มครองที่มันสูง คือความคุ้มครองที่ครอบคลุม พอใช้กับการเกิดเหตุแต่ละครั้ง ต่อไปข้อที่ สาม ก็คือ เราจะได้รับการบริการจากคู่ค้าของบริษัทประกันภัยที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามแล้วที่เราซื้อประกันภัยกับบริษัทที่มีประกันภัยราคาสูงนะ เราจะได้รับการบริการที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ ก็คือ บริษัทประกันภัยจะมีสาขาที่ครอบคลุมนะคะความครอบคลุมจากการให้บริการสาขาในพื้นที่อย่างทันเวลาในกรณีที่เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุนั่นเองเนาะ อันนี้คือข้อดีและข้อสุดท้ายก็คือ มีการบริการติดตามหลังการขายหรือแม้กระทั่งการติดตามก่อนการเข้ารับบริการการเคลมค่ะ อันนี้คือความประทับใจส่วนตัวนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยพบเห็นบริษัทที่มีการโทรมาสอบถามการบริการก่อนการเคลมนะคะ ก่อนการทำเคลมนัดหมายหรือแม้กระทั่งการที่เราทำเคลมเสร็จแล้วบริษัทโทรมาสอบถามประเมิน performance ของคู่ค้าของเขาหรือแม้กระทั่งการให้บริการของพนักงานเคลมนะ
You ain't real. You ain't real. Let me see it, but you let me see it. You won't let me be. You ain't real.